ตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนประกาศผลรอบแรกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ 2565 ตั้งแต่วันที่ 16 กันยายนนี้เป็นต้นไป ผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ตั้งแต่วันที่ 5 กันยายนถึง 19 ตุลาคมนี้ หลังจากที่ท่านลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปทางภาครัฐจะมีการตรวจสอบข้อมูลสถานะของท่าน และประกาศผลการลงทะเบียนรอบแรกว่าสถานะของท่านที่ลงทะเบียนไว้ถูกต้องหรือไม่ตามฐานข้อมูลของกรมการปกครอง ก็คือข้อมูลที่ท่านลงทะเบียนว่าท่านโสด โสดจริงไหม หรือว่าท่านมีครอบครัว มีครอบครัวจริงไหม คู่สมรสบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายที่อายุต่ำกว่า 18 ปี มีการกรอกข้อมูลครบถ้วนหรือไม่อย่างไร ก็จะมีการประกาศผลสถานะนะครับ รอบแรกตั้งแต่วันที่ 16 กันยายนนี้เป็นต้นไป โดยจะมีการประกาศผลทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th หรือทางเว็บไซต์ welfare.mof.go.th ท่านใดที่ลงทะเบียนไว้ก็ต้องไปตรวจสอบสถานะรอบแรกนะครับ ส่วนท่านใดที่อาจจะตรวจสอบทางออนไลน์เองไม่สะดวกก็สามารถให้ลูกหลานหรือบุคคลอื่นตรวจสอบแทนได้นะครับ ก็ใช้ข้อมูลบัตรประชาชนของผู้ลงทะเบียนในการตรวจสอบ โดยการประกาศผลจะทยอย ตามลำดับวันที่ที่ท่านไปลงทะเบียนนะครับ ผู้ที่ลงทะเบียนวันที่ 5-8 กันยายนนะครับ ประกาศผลรอบแรกวันที่ 16 กันยายน ผู้ที่ลงทะเบียนวันที่ 9 ถึง 15 กันยายน ประกาศผลรอบแรกวันที่ 23 กันยายน ผู้ที่ลงทะเบียนวันที่ 16 ถึง 22 กันยายน ประกาศผลรอบแรกวันที่ 30 กันยายน ผู้ที่ลงทะเบียนวันที่ 23 ถึง 29 กันยายน ประกาศผลรอบแรกวันที่ 7 ตุลาคม ผู้ที่ลงทะเบียนวันที่ 30 กันยาถึง 6 ตุลา ประกาศผลรอบแรกวันที่ 14 ตุลาคม ผู้ที่ลงทะเบียนวันที่ 7 ถึง 13 ตุลา ประกาศผลรอบแรกวันที่ 21 ตุลา และผู้ที่ลงทะเบียนวันที่ 14 ถึง 19 ตุลา ประกาศผลรอบแรกวันที่ 28 ตุลานะครับ ทุกท่านที่ลงทะเบียนท่านต้องไปตรวจสอบสถานะตามการประกาศผลรอบแรกนี้ ซึ่งเมื่อเข้าไปตรวจสอบ หากขึ้นว่าข้อมูลการลงทะเบียนสมบูรณ์นั่นคือท่านผ่านรอบแรกเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปท่านก็รอการตรวจสอบคัดกรองและประกาศผลในรอบตัดสินว่าท่านจะผ่านเกณฑ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์ที่จะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะครับซึ่งจะประกาศผลรอบตัดสินในช่วงประมาณเดือนมกราคมปี 66 นะครับคือถ้าตรวจสอบแล้วขึ้นว่าการลงทะเบียนสถานะข้อมูลสมบูรณ์ครบถ้วนท่านก็ไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวรอฟังผลรอบตัดสินในเดือนมกราคมเลย แต่ถ้าเกิดท่านเข้าไปตรวจสอบสถานะข้อมูลแล้วขึ้นว่าข้อมูลของท่านไม่สมบูรณ์ นั่นหมายความว่าข้อมูลที่ท่านลงทะเบียนไปเกี่ยวกับสถานะความโสดหรือมีครอบครัวของท่านนั้นไม่ถูกต้องหรือไม่ครบถ้วน ในส่วนนี้ท่านต้องไปแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องครบถ้วนตามสถานะจริงๆของท่าน โดยท่านต้องไปนำส่งเอกสารข้อมูลเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นสำเนาบัตรประชาชนของคู่สมรสของท่านถ้ามีการจดทะเบียนสมรสพร้อมกับเซ็นรับรองสำเนา รวมถึงสำเนาบัตรประชาชนหรือสำเนาสูติบัตรของบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายที่อายุต่ำกว่า 18 ปีของท่านถ้ามีให้ถูกต้องครบถ้วนทุกคนโดยต้องไปติดต่อขอแก้ไขข้อมูลและนำส่งเอกสารเพิ่มเติมที่หน่วยลงทะเบียนในพื้นที่ของท่าน คือหากตอนแรกท่านไปลงทะเบียนที่หน่วยลงทะเบียนที่ไหน ตอนแก้ไขข้อมูลก็ต้องไปติดต่อแก้ไขข้อมูลที่หน่วยลงทะเบียนที่เดิม แต่หากตอนแรกท่านลงทะเบียนทางระบบออนไลน์และพบว่าข้อมูลไม่สมบูรณ์ต้องมีการแก้ไขเพิ่มเติม ท่านก็ต้องไปติดต่อที่หน่วยลงทะเบียนในพื้นที่ของท่านที่ท่านสะดวก เพื่อไปแจ้งขอแก้ไขข้อมูล หรือว่านำส่งเอกสารให้ครบถ้วนสมบูรณ์ ซึ่งก็ต้องไปแก้ไขข้อมูลนำส่งเอกสารเพิ่มเติมให้ครบถ้วนสมบูรณ์ภายในวันที่ 3 พฤศจิกายนนี้ นะครับจากนั้นก็รอฟังผลการแก้ไขข้อมูลว่า ถูกต้องครบถ้วนหรือยังนะครับหากถูกต้องสมบูรณ์ครบถ้วนแล้วท่านก็ รอฟังผลในรอบตัดสินในช่วงเดือนมกราคมปี 66 นี้เช่นเดียวกันว่าท่านผ่านเกณฑ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์จะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่หรือไม่อย่างไร นี่เป็นไทม์ไลน์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับท่านที่ยังไม่ได้ไปลงทะเบียนนะครับก็ไปลงทะเบียนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือที่หน่วยลงทะเบียนส่วนท่านที่ลงทะเบียนแล้วก็อย่านิ่งเฉยนะครับก็ขอให้รอการประกาศผลรอบแรกการตรวจสอบสถานะทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th หรือทางเว็บไซต์ welfare.mof.go.th นะครับซึ่งจะทยอยประกาศผลตั้งแต่วันที่ 16 กันยายนนี้เป็นต้นไปนะครับแล้วก็ดูว่าหากข้อมูลสมบูรณ์แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรต่อรอฟังผลรอบตัดสินในเดือนมกราคมปี 66 หากข้อมูลไม่ถูกต้องไม่สมบูรณ์ท่านก็ต้องไปติดต่อขอแก้ไขข้อมูลที่หน่วยลงทะเบียนในพื้นที่ของท่านและหากแก้ไขเรียบร้อยแล้วก็รอฟังผลในรอบตัดสินเดือนมกราคมปี 66 เช่นเดียวกัน ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทะเบียนครับ